สวัสดีครับ ทุกคนนี่คือเอ็นแก้วนะครับเอ็นแก้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำเนื้อตุ๋นนะครับแต่ว่าผมใช้แต่เอ็นอย่างเดียวนะครับ เอ็นนี่ผมต้มไว้แล้วนะครับ1 ชั่วโมงนะครับ ต้มก่อนนะครับแล้วเรามาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ นี่ครับคือน้ำที่ต้มนะเราไม่ได้เอาน้ำทิ้งนะครับ น้ำเดี๋ยวเรามาเอามาตุ๋นต่อนะครับ เครื่องเคียงก็จะมีนี่ครับกระเทียมขิงนะครับแล้วก็จะมี โซกอนะครับอบเชยนะครับ โผยกักครับ แล้วข้างล่างคือนี่ใบกระวานนะครับ วิธีทำเดี๋ยวผมมาทำให้ทุกคนชมไปพร้อมกันเลยนะครับ มาเผากระทะก่อนนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับเอาอันนี้ไปผัดให้หอมนะครับ อบเชยโป่ยกั๊กโซขอนะครับเอาไปผัดให้หอมครับ เสร็จแล้วนี่ครับกระเทียมกับขิงนะครับ วิธีทำแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับนี่เป็นวิธีที่ผมทำนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนื้อนะครับ เอ็นแก้วนะครับโทษทีนะครับเอ็นแก้ว คลุกเคล้าครับ ให้เขาเกิดความหอมนะครับ ใช้เนื้อทำก็ได้นะครับทุกคนใช้เนื้อก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเอ็นแก้วนะครับอันนี้แล้วแต่นะครับ แต่วิธีทำคล้ายกันครับ ผัดสักพักหนึ่งนะครับให้เขาเกิดความหอมนะทุกคน ใส่เหล้าจีนลงไปด้วยนะครับ นี่จะหอมเหล้าจีนขึ้นมาเลยนะครับ นี่เริ่มหอมแล้วทุกคนหอมแล้วนะครับเนี่ย เนื้อเอ็นแก้วนี่เขาจะเริ่มเป็นสีไหม้กระทะแล้วนะครับ แต่เราไม่ต้องให้ไหม้มากนะครับ เดี๋ยวจะมีกลิ่นไหม้นะ ซีอิ๊วดำครับ นี่เป็นสูตรที่ผมทำนะทุกคน ทำไม่เหมือนกันไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่นะครับเคล็ดลับใครเคล็ดลับมันนะครับ นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ สีจะออกประมาณนี้นะทุกคน ก็พอได้แล้วนะครับ น้ำซุปที่เราตักไว้นะครับนี่ครับเอามาใส่ครับ แล้วใบกระวานใส่ลงไปนะครับ นี่น้ำตาลทรายก้อนนะครับ น้ำตาลทรายขวดนะครับครึ่งกิโลนะครับ ใส่ลงไปครับ1ถุงครับ นี่ผมใส่เนื้อทุกคนเนื้อ7โลนะปกติผมจะทำ10โลนะครับแต่วันนี้เนื้อหาได้แค่7โลก็ทำ7โลนะครับ ส่วนน้ำซุปนี่เป็นสองกระบวยนะครับ นี่นะครับกระบวยนี้เป็นหม้อนะครับหม้อนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้3หม้อนะครับ น้ำซุปนะเราตวงเหมือนกันครับหม้อนี้นะครับตวงไป3หม้อนะครับ นับทุกคน นับเองนะครับ นี่นะครับผงปรุงรสใส่ลงไปครับ น้ำตาลทรายเพิ่มอีกนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ เกลือนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนี่นะครับทุกคนเพิ่มสีสันนะครับซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วดำนี่แล้วแต่เลยนะครับใครจะชอบสีเข้มสีจางนะครับแล้วแต่นะครับ แล้วเรามาชิมรสชาตินะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลก้อนละลายก่อนนะครับ ส่วนในหม้อนี้นะครับในหม้อนี้ผมก็จะเติมซีอิ๊วดำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ให้มาดูนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะครับสีก็จะออกประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราเทใส่หม้อตั้งไว้อีกนะครับตั้งไว้ตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆนะครับเนื้อตุ๋นนะครับอย่างที่คนทราบนะก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงครับ ระหว่างนั้นเราก็จะชิมนะครับไปด้วยนะครับว่ารสชาติได้หรือยังนะครับรสชาติตามที่เราชอบครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเทใส่หม้อนะครับ นี่นะทุกคนอันนี้ เทใส่หม้อนะครับ เดี๋ยวเราไปต้มไว้นะครับต้มไว้ ตั้งไว้ประมาณ5 ชั่วโมงนะครับเช็คทีนึงนะครับทุกคน5 ชั่วโมงเราคอยเช็คนะบางทีเนื้อมาไม่เหมือนกันนะครับบางทีเนื้อได้ก่อนได้หลังนะครับเนื้อเหนียวเนื้อไม่เหนียวประมาณนั้นนะครับ เราเช็คถ้าได้แล้วเราก็ปิดไฟแค่นั้นนะครับจบนะครับเดี๋ยวเราไปตั้งไฟนะทุกคนถ้าไม่ได้เราก็ตั้งเพิ่มเวลาไปนะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟครับ นี่ครับตั้งไฟครับ ตั้งไฟแล้วเราก็พอเดือดแล้วเราก็ชิมรสชาตินะครับแล้วก็เราคอยเช็ครสชาติไปเรื่อยๆบางที ระดับน้ำไม่เท่ากันนะครับเราต้องคอยเช็ครสชาตินะครับคอยเช็ครสชาติแล้วก็ดูว่าเนื้อได้หรือยังแค่นั้นครับได้แล้วก็ปิดไฟแค่นี้ครับ นี่นะครับทุกคนเนื้อของเราได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับนี่เราตักนะครับ นี่ครับเนื้อได้แล้วนะทุกคน เอ็นล้วนๆนะครับเอ็นอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราตักแยก นี่นะครับ เราตัดแยกเป็นที่ๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องแยกเป็นที่ๆนะครับ ให้ที่เท่ากันนะครับ เราเอามาชั่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งนะครับ ชั่งกิโลนะครับ แล้วก็ใส่เป็นที่ๆนะ เป็นชุดๆนะครับ จะได้ที่หนึ่งจะได้เท่าๆกันนะครับ เอ็นล้วนๆนะครับ เอ็นอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนเนี่ย ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ตักโดยโซเมนนะครับ เนื้อของเรานะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนครับ